สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมโฟกครับผม
ผมปอนครับผม
วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่าถึงประวัติของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ถ้าพูดถึงชายคนหนึ่งเนี่ยผมมีคำถามครับ ชายเมียง
เชียงใหม่ครับ
ชายเลียง
เชียงรายครับ
ชายสี่
มีเกี๊ยวครับ
ชายน้อยครับ
วัดจะมา
You serious?
ครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของชายคนหนึ่งครับ ที่ชื่อ Edmund Kemper นะครับ แล้วก็คดีฆาตกรรมของเขานะครับ ซึ่งเนื้อหาในการพูดของผมในวันนี้กับเพื่อนของผมจะมีเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนมาก ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
เอ็ดมันเกิดที่เบอร์แบงก์แคลิฟอร์เนีย วันที่ 18 ธันวาคม พศ 2491 เมื่ออายุ 14 ปีเขาได้มีพฤติกรรมทารุณสัตว์ โดยการที่เขาฝังร่างของแมวทั้งเป็น และหลังจากนั้นพอแมวตายเขาได้ขุดศพขึ้นมาและ ฆ่าตัดหัวของมัน และนำหัวของมันไปปักไว้ในที่เหล็กแหลม แล้วเมื่ออายุ 13 ปี เขาก็ฆ่าแมวอีกตัวและนำแมวตัวนั้นไปไว้ในตู้เสื้อผ้า เมื่อวัย 15 ปี พ่อกับแม่ของเขาได้แยกทางกัน ทำให้เขาต้องอยู่กับแม่ ซึ่งแม่ของเขาได้มีพฤติกรรม ทางลบอย่างรุนแรง แม่ของเขาติดเหล้าและชอบทำร้ายร่างกาย แล้วก็ได้ขังเอ็ดมันไว้ในที่ห้องใต้ดินเพื่อที่ว่า เอ็ดมันจะได้ไม่ไปทำร้ายพี่สาวของเขา หลังจากนั้นไม่นานเอ็ดมันทนไม่ได้ก็เลยหนีออกจากบ้านไปหาพ่อ แต่ว่า พ่อของเขาก็อยู่กับเอ็ดมันได้ไม่นานก็ส่งลูกก็คือส่งเอ็ดมันไปอยู่กับปู่กับย่า ที่ฟาร์มปศุสัตว์ที่ภูเขาของนอร์ทฟอร์กแคลิฟอร์เนีย ซึ่งต่อมาเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ปี 1964 เอ็ดมันได้มีอายุ 15 ปี เขาได้นั่งอยู่ที่โต๊ะครัวคุณย่ากินข้าวกัน แต่ ต่อมาคุณย่ากับเอ็ดมันก็ได้ทะเลาะกัน เอ็ดมันทนไม่ได้ แล้วก็ทะเลาะกัน เอ็ดมันเลยได้ไปหยิบปืนไรเฟิลของคุณปู่ที่คุณปู่ให้ไว้นำมายิงคุณย่าที่หัวหนึ่งนัด แล้วก็ได้ยิงที่หลังอีกสองนัดทำให้คุณย่าได้เสียชีวิตลง จากนั้นคุณปู่ได้กลับมาถึงบ้าน และเอ็ดมันจึงได้เดินออกไปและสังหารปู่ ของเขาบนถนน เอ็ดมันไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เอ็ดมันเลยโทรหาคุณแม่และบอกให้คุณแม่แจ้งตำรวจ ซึ่งพอคุณแม่แจ้งตำรวจเสร็จปุ๊บ หลังจากตำรวจมาถึงและได้จับกุมเอ็ดมัน ตำรวจได้ทำการสอบสวนเอ็ดมัน เอ็ดมันจึงบอกกับตำรวจว่าเขาแค่อยากรู้ว่ามันรู้สึกยังไงเวลาที่ฆ่าย่า และเขายังบอกตำรวจอีกว่าฆ่าปู่ของเขาเพราะไม่อยากให้รู้ว่าปู่ ไม่อยากให้ปู่รู้ว่าภรรยาของเขาเสียชีวิต หลังจากที่เขาได้ถูกปล่อยตัวในระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเมษายนในปีพศ 2515 15 เอ็ดมันได้สังหารผู้คนเพิ่มไป 8 คน ซึ่งอันนี้เป็นคดีแรกหลังจากเขาปล่อย ได้ถูกปล่อยตัวใน มา โดยที่คดีแรกนั้นผู้ที่ถูกฆาตกรรม เป็นนักศึกษาสองคนที่ชื่อว่าแมรี่แอนเพสและอนิตาลูเซซาโดยสองนักศึกษาคนนี้ได้ขอติดรถเอ็ดมันมาที่มหาวิทยาลัย แต่ว่า หลังจากขับไปได้1ชั่วโมง เอ็ดมันก็ได้พาสองคนนี้เข้าไปในป่าและได้ทำการล็อกกุญแจมือและนำสองคนนี้ใส่ลงไปในหีบ เอ็ดมันก็ได้ทำการเอามีดแทงแมรี่และอนิตาจนเสียชีวิตในลักษณะเดียวกัน และเขาก็นำร่างทั้งสองคนเนี่ยไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขา และได้ทำการมีเพศสัมพันธ์กับร่างกายที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้ทั้งสองคน ที่หุบเขาโลมาเพียตา
ครับ ส่วนคดีต่อมานะครับ เขาได้สังหาร สาวที่มีชื่อว่าไอโกะคูนะครับ ซึ่งหญิงสาวคนนี้เขาได้พลาดจากรถบัสที่มหาลัยของเขาทำให้เขาต้องโบกรถ ตามทางครับ แล้วเขาก็ได้เจอกับเอ็ดมัน แล้วเอ็ดมันก็รับไอโกะขึ้นมา พอเอ็ดมันรับไอโกะขึ้นมาปุ๊บ เขาก็พาไอโกะไปที่ป่าลึกแห่งหนึ่ง แล้วก็ชักปืนใส่ไอโกะ แล้วก็ก่อนที่เขาจะพาศพไปอำพรางครับ เขาก็ได้การทำการมีเพศสัมพันธ์กับศพ แล้วก็ หั่นศพเป็นแยกเป็นชิ้นส่วน แล้วก็กำจัดซาก โดยการโยนศพของไอโกะมาจากหน้าผานะครับ อันนี้คือคดีที่สองครับ ส่วนคดีต่อมาคือ คดีของซินดี้ซันนะครับ เอ็ดมันได้กลับมาย้ายอยู่กับแม่ แล้วก็เขาก็ขับรถไปรอบมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปรับเด็กโบกรถแถวนั้น แล้วก็ทำเหมือนคดีกับไอโกะเลยครับ ก็คือพอรับมาเสร็จปุ๊บก็พาเข้าป่า แล้วก็ใช้ปืนยิงร่างของเธอทิ้ง แล้วก็ นำร่างของเธอกลับมา แล้วก็ตัดหัวของเธอ ตัดศีรษะของเธอ แล้วก็นำร่างกายที่ไม่มีศีรษะไว้ในตู้ แล้วก็นำส่วนหัวที่เขาตัดฝังไว้ ในสวนบ้านของเขานะครับ พอรุ่งเช้าเขาก็นำร่างของเธอมามีเพศสัมพันธ์เหมือนเช่นเคยครับ ต่อมาคดีฆาตกรรมต่อมานะครับ เขาได้สังหาร โรสไลทรอปและอาริสันริวนะครับ หลังจากที่เขาทะเลาะกับแม่ เอ็ดมันก็ได้ออกจากบ้านเพื่อค้นหาเหยื่อ ด้วยความที่ ตามประเทศที่ที่เขาอยู่ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้ คือยังไม่สามารถจับเอ็ดมันได้ เขาก็เลยมีมาตรการบอกว่าให้นักเรียนทุกคน โบกรถเฉพาะรถที่มีสติกเกอร์ของทางมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับ แล้วพอดีเหลือเกินเอ็ดมันมีสติกเกอร์ของรถคันนั้นที่แม่ของเขาทำงานอยู่ เขาเลยได้ไปรับหญิงสาวสองคนที่ได้โบกรถก็คือโทรปและลู หลิวจากนั้นเขาก็ นำสองคนนั้นเข้าป่าเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็ยิงทิ้งสองคนนั้น แล้วก็นำศพของเขาไปมีเพศสัมพันธ์เช่นเคยครับที่บ้านของเขาแล้วก็พอหลังจากมีเพศสัมพันธ์เสร็จนะครับเขาก็ได้นำศพนั้น ไป ตัดชิ้นส่วนของศพนั้นแล้วนำชิ้นส่วนศพทั้งสองคนนั้นไปทิ้งไว้ตามถนนหลวงครับก็คือทิ้งไว้ตามทางเลยครับ ส่วนคดีสุดท้ายครับที่เขาสังหารก็คือ คาเนลสแตนเบิร์กและ ซอรี่ฮอลเลตนะครับหลังจากที่เขากลับมาจากปาร์ตี้เขาได้เห็นแม่ของเขาครับนั่งอยู่ในห้องอ่านหนังสืออยู่ แล้วเขาก็ รอให้แม่ของเขาหลับพอแม่ของเขาหลับเสร็จปุ๊บเขาก็ หยิบค้อนและมีด เข้าไปในห้องแม่ของเขาเขาได้ทำการฆ่าแม่ของเขาด้วยการใช้มีดแทง แม่ของเขาครับเสร็จแล้วก็ตัดศีรษะของแม่ของเขา แล้วก็ เอาศีรษะของแม่ของเขานะครับมาเป็นกระดานที่ไว้ปาเป้านะครับ แล้วก็หลังจากที่เขานำลูกดอกมาปาใส่ศีรษะของแม่เขาเสร็จปุ๊บเขาก็นำค้อนที่เขา หยิบมาด้วยในตอนแรกนะครับทุบใส่หน้าของแม่ของเขานะครับ เสร็จแล้วยังไม่พอเขาก็ยังตัดลิ้นของเธอแล้วก็กล่องเสียงของเธอครับ จากนั้นเขาก็นำศพของแม่ของเขาไว้ในตู้เสื้อผ้าครับผม แล้วอีกไม่นานเขาก็ ชวนเพื่อน แม่ของเขามาที่บ้านครับเพื่อกินเลี้ยง เสร็จแล้วพอเพื่อนของแม่ของเขาที่ชื่อฮอลเลตนะครับมาถึงเอ็ดมันก็เลยได้บีบคอเธอจนตายแล้วก็ เผยแพร่ข่าวครับบอกว่า แม่ของเขาและเพื่อนของเขาได้หายตัวไปเพราะว่าเขาไปเที่ยว ในช่วงพักร้อนด้วยกันครับ ต่อมาเขาก็นำศพของฮอลเลตนะครับไปไว้ในตู้เสื้อผ้าเพื่อปิดบังร่องรอยแล้วครับแล้วทิ้งข้อความไว้ให้ตำรวจสงสัยว่า ทำไมสองคนนี้เขาถึงตายครับ เหตุผลที่เอ็ดมันมีพฤติกรรมรุนแรงนะครับเพราะว่าในตอนเด็กนะครับเขามีปัญหาในการเลี้ยงดูพ่อแม่หย่าร้างกันแล้วเขาก็ไปอยู่กับแม่ แม่เขาก็ชอบทำทารุณเขานะครับในตอนเด็ก ซึ่ง พอหลังจากที่เขาสังหารปู่ของเขาปุ๊บเขาก็ ถูกส่ง ไปหาโรงพยาบาล จิตนะครับซึ่งโรงพยาบาลจิตในประเภทที่ว่าเป็นโรคหวาดระแวงนะครับ แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ทางแพทย์เขาก็วินิจฉัยว่าเอ็ดมันนะครับ หายจากอาการจิตแล้วแต่พอหลังจากออกมาเขาก็เริ่มหาเหยื่อในการฆาตกรรมทันทีโดยเขาฆาตกรรมไปเรื่อยๆทั้งหมด8ศพครับส่วน2ศพสุดท้ายก็คือแม่และเพื่อนแม่ของเขาหลังจากเขาฆาตกรรม2ศพสุดท้ายของ แม่และเพื่อนแม่ของเขาเสร็จ เขาก็ได้โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาสนิทด้วยแล้วเขาก็สารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าแม่ของเขา และเพื่อนของแม่เขา แล้วก็เขาก็ยอมรับสารภาพอีกนะครับว่าการฆาตกรรมทั้งหมด8คนนั้นเป็นฝีมือของเขาหมดเลย นี่ก็คือประวัติคร่าวๆของ Edmund Kemper นะครับส่วนใครที่อยากจะติดตามเนื้อหาเรื่องราวต่อให้ไปดูหนังใน Netflix นะครับชื่อหนังว่า My Hunter นะครับ MIND Hunter และคลิปนี้ผมขอกราบลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้แต่อย่ากดเกลียดผมนะครับ สวัสดีครับ